ถูกต้องค่ะตบมือปรบมือ ครับ ตกลง และแล้วเราก็มีคนที่สามนึกว่าจะมีแค่สองคน ชื่อน้องอะไรคะ
น้องครีมค่ะ
น้องครีมเหรอคะ นั่นเหมือนคำถามเมื่อกี้ค่ะแบบง่าย ๆนะคะ เมื่อกี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วตัวที่สามแล้วคะ
ไส้เดือน
ค่ะถูกต้องค่ะไส้เดือนค่ะ จะมีใครออกมาอีกหรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนจะไม่มีแล้ว มีหรือเปล่าคะเนี่ย ถ้ามีตอนนี้พี่ตุหลิวให้ง่าย ๆ เลยนะเนี่ย รู้สึกว่าหนังสือมันจะ <laughs> นี่เป็นหนังสือพิเศษค่ะ ใครอยากได้ไหมพิเศษมากๆเย่สองคนพอดีเลย นั้น พี่ต้นหลิว สองคนนี้รู้หรือเปล่าว่าประเทศอ่ะถามชื่อก่อนสิพี่ต้นหลิวลืมถามเลยไม่มีมารยาทเลยนะเนี่ยอ่ะชื่อน้องอะไรคะ
หยกค่ะ
น้องหยกแล้วคนนี้นะคะ
ชื่ออุ้ม
อุ้มเหรอคะมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันนะ นั้นพี่ต้นหลิวจะให้ช่วยกันตอบว่าประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศ
10
10ประเทศแล้วจำได้หรือเปล่าว่ามีประเทศอะไรบ้าง
เวียดนาม
มีอะไรบ้างนะคะ
เวียดนาม
หนึ่งแล้วสอง
กัมพูชา
กัมพูชา
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์
สิงคโปร์ให้เพื่อน
ลาว
ลาวห้าแล้วห้าแล้ว
พม่า
พม่าแล้ว
บรูไน
บรูไน
ไทย
ไทย
พม่าเอาแล้ว
พม่าเอาไปแล้วพี่ต้นหลิวก็เริ่มงงเหมือนกันเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรไปบ้างนะ <laughs> คะ มา อะไรมาเลเลอะไรนะ
มาเลเซีย
มาเลเซียอ่ะแปดแล้วอีกสองอัน อะไรอะ สิงอะไรสักอย่างสิง ค่ะค่ะค่ะ
สิงคโปร์
โอ้ใช่แล้วเก้าแล้วอันสุดท้ายอะ คะครบแล้วเหรออ้าวต้นหลิวนับเลขผิดเหรอเนี่ยอุ้ยโง่จริงสงสัยเป็นควายอุ้ยไม่ใช่ โอเคค่ะนั้นนี่ค่ะรางวัลค่ะ ตบมือตบมือค่ะ สำหรับในวันนี้ต้นหลิวก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวน้องต้นหลิวอยู่กับพี่ลิบบินก่อนดีกว่าเนาะ เมื่อกี้ได้ฟังแล้วเรื่องไม่อยากเป็นควายพร้อมกับลีลา แล้วก็จนถึงน้องควายมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์ถึงตรงนี้กันด้วย สนุกมากเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเมื่อกี้น้องๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนกันไปด้วย แต่ว่าจำได้เลยพี่ลิบบินเดินไปไหนก็ได้ยินว่าอุ้ยน้องต้นหลิวคนนี้เขาโตขึ้นนะเนี่ย น้องต้นหลิวมาที่ TK Park ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ป.1ค่ะก็7 ขวบค่ะ
7 ขวบ ตอนนี้น้องต้นหลิวอายุ
13ค่ะ
13 โอ้โหแปลว่าน้องมีการพัฒนาจากตัวเล็กขึ้นมา <laughs> พี่ลิบบินประมาณ6 ปีที่แล้วก็เท่านี้แล้ว <laughs> ประมาณนี้นะไม่ได้โตขึ้นเลย
เอ
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในฐานะที่น้องต้นหลิวเนี่ยเป็นเยาวชนไฟแรงรุ่นใหม่เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆอยู่ที่
ค่ะ
TK Park เนี่ยอยากให้น้องต้นหลิวได้ฝากอะไรเป็นข้อคิดให้กับน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่หน่อยนิดนึงค่ะ
อ๋อจะเป็นข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอคะ
ทางด้านอาเซียนก็ได้
ทางด้านอาเซียนเหรอคะก็เหมือนกับในนิทานของต้นหลิวเลยเราควรที่จะภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ถ้าหากว่าเราจะไปรู้เรื่องต่างๆของประเทศต่างๆมากมายอย่างคนเวียดนามกินหมาเราจะไปกินหมากับเขาไหม เราก็คงจะไม่ถูกไหมคะสมมุติคนอินโดนีเซียให้ผู้หญิงโพกหน้าเราจะต้องโพกหน้าด้วยไหมเราก็คงจะไม่แต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ไม่ใช่ว่าเราไม่ควรที่จะรู้เลยทั้งสิ้น
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
เราควรที่จะมองคนอื่นในหลายๆด้านแล้วเราก็ควรจะเปิดรับแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลียนแบบค่ะ
เย้ โอ้โหฟังแล้วนี่พี่ริบบิ้นก็ได้ข้อคิดเองด้วยเลยนะคะ
<laughs>
แต่วันนี้เนี่ยทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราเนี่ยก็มีของที่ระลึกฝากให้คนเก่งของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเชิญคุณอัศรินทร์นนทิหทัยนะคะหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมอุทยานการเรียนรู้
โอ้ย
TK Park เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกให้กับน้องต้นหลิวจ้าเย้เรียนเชิญเลยนะคะ <laughs> มาเลยนะคะ เย
สวัส้ดีค่ะโอ้ไม่เจอตั้งนานนะคะ
น่ารักมาก
โอ้ อ่ะมีคนขอ
เย้ ยิ้มนะคะยิ้มเย้แชะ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  เย้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เจ๋งมากจริงๆเลยนะคะแหมวันนี้เราได้เกมเกี่ยวกับอาเซียนให้น้องต้นหลิวได้ไปลองเล่นกันด้วยเนาะแต่ความสนุกของเราในช่วงนิทานอาเซียนยังไม่หมดเท่านี้จ้า เรายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ไปไหนต้องนั่งอยู่ต่อเลยนะคะเพราะเรื่องต่อไปเนี่ยจริงๆเราก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานของกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่งเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องนิทานมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะแล้วก็น้องที่จะมาเล่านิทานเนี่ยบอกเลยว่าครอบครัวของน้องเขาเนี่ยรักในการเล่านิทานและริบบิ้นก็มีโอกาสได้ชมแล้วด้วยแต่วันนี้น้องมาคนเดียวแล้วก็คุณแม่กับพี่สาวมาเป็นกำลังใจนะวันนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไอซีเด็กหญิงวลิสาใจดีเลยจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริษาใจดี ชื่อเล่นชื่อไอซี วันนี้หนูมีนิทานมาฝาก ชื่อเรื่องว่า เจ้าตุ๊กแกไปนอนได้แล้ว Gecko Go to Sleep แต่งโดยคุณมาร์กาเร็ต รีดแมคโดนัลล์เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คืนหนึ่ง ขณะที่เจ้าช้างกำลังนอนหลับสบายอยู่ ก็ได้ยินเสียงดังมาจากหน้าต่าง ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแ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 ก เจ้าช้างเหลียวซ้ายแลขวา หันไปเจอเขาจับเข้ากับเจ้าตุ๊กแก เจ้าช้างจึงดุว่า เจ้าตุ๊กแก มาทำไมป่านนี้ มันดึกแล้ว เจ้ากลับบ้านไปนอนได้แล้วนะ คุณช้างครับ ผมนอนไม่หลับนะครับ หน้าบ้านผมน่ะ มีหิ่งห้อยมากระพริบแสง วิบวิบวับวับเปิดเปิด ปิดปิด กวนตาผมชะมัด ผมนอนไม่ได้ละครับ คุณช้างเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ช่วยไปบอกให้เจ้าหิ่งห้อย หยุดกระพริบแสงทีเถอะครับ ช่วยหน่อยนะครับ โอ้ได้ได้ได้เป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปคุยกับเจ้าหิ่งห้อยเอง คืนนี้กลับไปนอนได้แล้วไป เจ้าตุ๊กแกจึงเดินกลับบ้านอย่างห่อเหี่ยว ตุ๊กแก ตุ๊กแก เช้าวันต่อมา คุณช้างได้เรียกเจ้าหิ่งห้อยมาคุย นี่เจ้าหิ่งห้อยมานี่มานี่ เจ้าใช่ไหมที่ไปกระพริบแสงกวนตาเจ้าตุ๊กแกน่ะ ใช่แล้วครับ พวกเราเองนี่แหละ ที่ไปกระพริบแสงอยู่หน้าบ้านเจ้าตุ๊กแก แต่คุณช้างรู้ไหม ตอนกลางคืนน่ะ มืดมาก บนถนนก็มีขี้ควายเต็มไปหมด ถ้าเราไม่ช่วยกระพริบแสงนะ ทุกคนมีหวังเหยียบขี้ควายกันเลอะเทอะไปหมดแน่ๆคุณช้าง โอ้ ช่างเป็นความคิดที่วิเศษจริงๆ จงทำต่อไปเถิด เจ้าหิ่งห้อย คุณช้างกล่าวชม คืนต่อมา เจ้าช้างกำลังนอนฝันหวานอยู่ ก็ต้องถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงของเจ้าตุ๊กแกอีก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ตุ๊กแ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 ก โอ้ย เจ้าตุ๊กแกมาอีกแล้วเหรอ ทำไมยังไม่กลับบ้านไปนอนอีก คุณช้างครับ ไหนว่าจะไปบอกให้เจ้าหิ่งห้อย หยุดกระพริบแสงยังไงล่ะครับ มันยังมากระพริบแสงอยู่เลยล่ะครับ เจ้าตุ๊กแก ฟังนะ ที่เจ้าหิ่งห้อยต้องกระพริบแสง เพราะว่าหน้าตรงถนนน่ะนะ มีแต่ขี้ควายเต็มไปหมด ถ้าเจ้าหิ่งห้อยไม่กระพริบแสง ทุกคนมีหวังเหยียบขี้ควายกันเลาะตุ่มแปะไปหมดเข้าใจไหม คุณช้างก็ช่วยไปบอกให้เจ้าควาย หยุดมาอึบนถนนสักทีสิครับ ผมจะได้นอนหลับสักที คุณช้างเป็นหัวหน้าหมู่บ้านช่วยทีเถอะครับ ได้ได้ได้พรุ่งนี้เราจะไปคุยกับเจ้าควายเอง เช้าวันต่อมา เจ้าช้างได้เรียกเจ้าควายมาคุย เจ้าควาย จริงหรือเปล่าที่เจ้าอึบนถนนน่ะ จริงขอรับกระผมอึบนถนนเองล่ะขอรับ ที่ผมต้องอึบนถนนนะครับ เป็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากทำให้ถนนเป็นหลุม เป็นบ่อ เป็นหลุม เป็นบ่อ เต็มไปหมดเลย